เคยสงสัยไหมว่าทำไมก้อนหินถึงแข็งโป๊กขนาดนี้ เราเห็นมันอยู่ทุกที่ เหยียบมันอยู่ทุกวัน แต่เคยหยุดคิดไหมว่า อะไรทำให้มันเป็นแบบนั้น เดี๋ยวจะทึ่งกว่านี้อีก
ลองนึกภาพตามนะ เวลาเราเห็นหินก้อนใหญ่ๆ แข็งๆ แบบนั้น ใครจะไปรู้ว่าแท้จริงแล้วมันประกอบขึ้นจากสิ่งที่เล็กจิ๋วสุดๆ ที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า สิ่งเหล่านั้นคือแร่ไงล่ะ ซึ่งแต่ละก้อนหินก็จะมีแร่หลายชนิดรวมตัวกันอยู่
แล้วเจ้านายแร่พวกนี้แหละ คือหัวใจสำคัญของความแข็งแกร่งของหินแต่ละก้อน มันไม่ใช่แค่การเอาอะไรมาวางซ้อนๆกันนะ แต่มันคือการเชื่อมโยงกันอย่างเป็นระเบียบสุดๆ ของอะตอม ที่สร้างโครงสร้างอันทรงพลัง ทรงพลังขึ้นมา เหมือนมีกาววิเศษจากธรรมชาติเลยก็ว่าได้
ลองนึกภาพว่าแร่แต่ละชนิดเนี่ยมันเหมือนตัวต่อเลโก้ขนาดจิ๋วระดับอะตอมเลยนะ อะตอมแต่ละตัวจะจับมือกันแน่นปึกด้วยพันธะเคมีที่แข็งแรงโคตรๆเหมือนเราเอาแม่เหล็กที่แรงที่สุดในโลกมาดูดติดกันนั่นแหละ บางชนิดก็เป็นพันธะแบบไอออนิก บางชนิดก็แบบโควาเลนต์ซึ่งโคตรแข็งแกร่ง
ที่เจ๋งไปกว่านั้นคืออะตอมพวกนี้ไม่ได้จับกันมั่วๆนะ แต่มันจะจัดเรียงตัวกันเป็นระเบียบสุดๆ ซ้ำไปซ้ำมา จนเกิดเป็นโครงสร้างผลึกที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของแร่แต่ละชนิด โครงสร้างแบบนี้แหละ ที่ทำให้แร่แต่ละเม็ดแข็งแรงและทนทาน เหมือนเราสร้างตึกด้วยอิฐที่เรียงเป็นระเบียบ มันก็แข็งแรงกว่ากองอิฐสุ่มๆ ใช่ไหม
พอยิ่งหลาย ๆ แร่มาอยู่รวมกันในหิน มันก็จะยิ่งเพิ่มความแข็งแกร่งเข้าไปอีก เพราะผลึกแร่แต่ละเม็ด มันจะสอดประสานกันอย่างแน่นหนา เหมือนชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ที่ลงล็อกพอดีเป๊ะทำให้โครงสร้างของหินมีความหนาแน่นและทนทานต่อแรงกระแทกจากภายนอก โอ้โห ธรรมชาติมันสุดยอดจริง ๆ
แล้วที่มาของหินก็มีส่วนด้วยนะ อย่างหินอัคนีที่เกิดจากแมกมาเย็นตัวลง มันจะสร้างผลึกที่แข็งแรงมากๆ หรือหินแปรที่โดนความร้อนกับแรงดันมหาศาล ก็ยิ่งอัดแน่นแข็งโป๊ก ส่วนหินตะกอนที่ดูเหมือนจะอ่อนสุด แต่การยึดเกาะกันของเม็ดตะกอนก็ยังสร้างความแข็งแกร่งระดับหนึ่งเลยล่ะ
สรุปง่ายๆ ที่ก้อนหินแข็งก็เพราะอะตอมในแร่จับมือกันแน่นปึก แถมยังจัดเรียงตัวเป็นระเบียบสุดๆ จนเกิดเป็นโครงสร้างที่ทนทาน แถมยังสอดประสานกันเป็นก้อนหินนั่นเอง จริงๆ แล้วเรื่องหินยังมีอะไรให้เราทึ่งอีกเยอะมากๆ นี่เป็นแค่ส่วนเล็กๆ เท่านั้นนะ ไม่พลาดความรู้สนุกๆ แบบนี้ อย่าลืมติดตาม X Science โลกวิทยาศาสตร์